្ចាំពីស្លានបានទ្លាដា้ងអន្លាន់បំលាន្លាំងដូច្ល្រីភាលម្រใหญ จาก้องแพดเ่าอบคู่โอโอโอให้มันสุกเลยพี่น้องเขาเอลอ้านำปุงมาเี่เาปุงแล้วนะลงไปเลยผิดก็ลงเลย

ตัวน,นี้คือการพุ่นสร้างบัตรกินจจะใส่นะคะเป็นอันว่าเสร็จชิ้นเรียบร้อยผัดปูพงกะหรี่อเมรอนเค้ okay, ค่ะเสร็จเรียบร้อยค่ะปูผัดพงกะหรี่ แซ่บเซ็ปมีมีพรได้ค่ะนี่เห็นบ่อร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยอร่อยแซ่บเซ็ปอร่อยแซ่บเซ็ป